อ่ะในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok กันเนาะเพื่อสำหรับคุณผู้ชมคนใดที่อยากจะให้มียอดแชร์ในตัวคลิปเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเพื่อได้คลิปติดฟีดหรือว่าผลักดันอัลกอริทึมให้คลิปเรามียอดการมองเห็นที่ดีขึ้นเราก็ลองมาดูและทำตามกันไปได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกเลยก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ smm.com กันเนาะเดี๋ยวจะลิงก์เว็บไซต์ทิ้งไว้ให้ด้วยก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลย และพอเราได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ แล้วหากได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างก็สมัครสมาชิกเขาจะมีให้ได้กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันหัวเอาไว้แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะกรอกกันมาได้เลยเนาะหรือถ้าง่ายมากกว่านั้นเราก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ของเรากันไปได้เลย หรือถ้าหากได้สมัครกันไปแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้ว เราก็จะย้อนกลับมาที่ในส่วนของหน้าต่างการลงชื่อแล้วกดลงชื่อเพื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างหมวดหมู่หัวข้อประมาณนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกใช้งานทำการกันไปได้เนาะแล้วถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถที่จะเช็คดูยอดเงินตรงด้านนี้กันไปก่อนได้แต่ถ้าเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะโดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆโดยสามารถเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากไม่ได้กดคลิกเข้าไปกันแล้วที่คำว่าช่องทางเขาได้เป็นช่องทางขึ้นมาให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้เลยประมาณแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเนี่ยจะสแกน QR Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ก็ได้ว่าเราสะดวกรู้จักหรือว่าช่องทางไหนที่เราจะเติมเราก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินไปได้เลย หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่แล้วเติมเงินกันไปได้แล้วก็จะได้ย้อนกลับมา ที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลยเพื่อที่จะใช้งาน อ่ะพอได้ย้อนกลับมาไปแล้วที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้มาทำการเลือกที่ตัวของหมวดหมู่แล้วก็หัวข้อที่เราต้องการจะทำการกันได้เลย อย่างวันนี้เป็นการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอของเรา แล้วกดคลิกเข้าไปเลยที่ในตัวของหมวดหมู่แล้วก็เลื่อนหาดูในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการก็คือการเพิ่มยอดแชร์เพิ่มยอดแชร์ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ตรงด้านนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการของเราขึ้นมาเป็นประมาณนี้ เราจะขอเลือกเป็นบริการแบบแรกนี้เลยกดคลิกเข้าไปเลยพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้ย้อนกลับมาที่ตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเลยเพื่อว่าทำการครอบลิงก์แต่เรื่องของตัวคลิปวิดีโอ TikTok กันมาแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาติดจำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะเราก็ใส่สัก1,000เนาะแล้วพอได้แต่ตรงนี้ด้วยจำนวนตามที่ต้องการแล้วทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อกันไปเลย พอสั่งซื้อกันไปแล้วทีนี้เว็บไซต์เขาจะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้เนาะตัวสีเขียวแล้วก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้วเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้เลยหากสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้ว โดยกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกได้ให้เราได้ดูออเดอร์สถานะรายละเอียดกันได้ประมาณนี้อย่างออเดอร์ได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขามีการแจ้งบอกกันมาว่าเราดำเนินการ เราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือถ้าหากเขาไม่ใช่ดูไปแล้วออเดอร์ไม่ได้มีการแจ้งบอกสถานะประมาณนี้เนาะอาจไม่ได้บอกว่ากำลังดำเนินการหรือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือว่ายังไงอาจจะขึ้นมาว่ายกเลิกแบบนี้เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เนาะที่หัวข้อคำว่าตั๋วหรือจะกดเข้ามาเลยก็ได้เนาะหน้าต่างตรงด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างให้เราได้เอาไว้ในการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ โดยการสามารถที่จะเข้ามากันแล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อหรือข้อความที่เราเกิดมีปัญหาแล้วก็เกิดข้อเพื่อที่จะทำการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงก็พิมพ์กันไปแล้วก็ส่งตัวกันไปได้เลยหรือถ้าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงแบบไหนอาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อตรงด้านนี้เป็นคำแนะนำเพื่อนให้เราได้กดคลิกเข้ามาเพื่อที่จะสามารถเข้ามาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือรู้จักของตัวเองกันได้หากว่าเราสนใจที่จะลองแนะนำเพื่อนๆหรือรู้จักยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เนาะหรือถ้าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วทำการสั่งซื้อตามกันไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นอาจจะสนใจหัวข้อแต่ยังไม่ค่อยดูตอนนี้เพราะอยากจะดูยอดกันก่อนก็ลองย้อนมาดูกันได้เนาะว่าในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของตัวเองตอนนี้ยอดแชร์ได้ขึ้นมาหรือยังอย่างคลิปที่เราทำการไปของเดิมที่มีอยู่ที่ 11 แล้วก็ลองนี้หน้าจอไปพร้อมๆกันดูนะว่าตอนนี้จะขึ้นมาถึงไหนแล้ว ก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเขาได้กำลังการเพิ่มมาใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วก็จากของเดิมอยู่ที่ 11 กันเลยแต่เราสั่งซื้อกันเป็น 1,000 ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 885 กันแล้วเนาะค่าเหลืออีกไม่มากแต่ก็จะขึ้นมาจนครบกันแล้วเนาะแต่ก็ขึ้นมาให้เราเห็นชัดๆกันแล้วนะว่าจะครบกันแล้วแล้วอีกรอบนึงก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับขั้นตอนในการทำง่ายๆสั้นๆแค่นี้หากว่าใครที่รับชมกันแล้วเกิดสนใจก็ลองเข้ามารับชมทำตามกันไปได้หรือถ้าทำตามกันไปแล้วรู้สึกสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกดูหรือเลือกใช้งานกันได้เลยเนาะก็สำหรับในตัวของเว็บไซต์ HMM Dollar แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วเพราะยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาให้เราได้เห็นกันแล้วเป็นแบบนี้เนาะหากว่าใครสนใจที่จะใช้งานทำตามยังไงก็ลองมาดูและทำตามได้เลยหรือว่าทำตามกันอยู่แล้วและดูคลิปจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ